คัมภีร์อัลกุรอานคือต้นเหตุแล้วท่านเป็นคนพูดคนแรกว่าเราจะต้องหาทางเอาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งเป็นหลักฐานเนี่ยไปฟ้องศาลโลก ไปฟ้องศาลโลก เพราะคัมภีร์อัลกุรอานนี้แหละมันเป็นหลักฐานว่ามันเป็นภัยอย่างสูงสุดต่อมวลมนุษยชาติทั้งโลกคัมภีร์นี้เป็นภัยต่อความมั่นคงของทุกชาติศาสนา คัมภีร์นี้เป็นคัมภีร์ที่ล้างโลกเลย จนพระอาจารย์ทิพยพรหม เอาขึ้นมาโชว์แล้วบอกว่านี่คือคัมภีร์มรณะ ไปอ่านสิครับที่พระเจ้าอยู่หัว เมตตาช่วยแปลนะ มันมีอยู่หลายบทนะครับที่ให้ทำลาย มันมีหลายบทนะครับที่ให้ฆ่าที่ให้ตัดคอ แล้วมันอ้างว่าที่ต้องให้ฆ่าให้ตัดคอให้ยึดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นภาวะสงครามเมื่อเป็นภาวะสงครามมันมีความชอบธรรมที่จะฆ่าที่จะตัดคอมันถึงทำสามจังหวัดชายแดนใต้ให้เป็นภาวะสงครามเพื่อที่จะปลุกไอ้นักรบพระเจ้าของมันซึ่งถูกหลอกถูกล้างสมองเป็นทาสเนี่ยให้มี ความคึกคะนองว่านี่กำลังทำสงครามศาสนาแต่มันมีสงครามที่ไหนล่ะครับ มีใครไปรังแกมุสลิมมาลายูมีแต่พวกมันก่อกบฏ เขาไปปราบมันก็หาว่าไปรังแกนี่ครับมันสร้างสถานการณ์ให้เป็นภาวะสงครามแล้วมันมองคนไทยเป็นคู่ต่อสู้มองทหารเป็นศัตรู นี่ครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการวางแผนที่ชั่วร้ายของไอ้ผู้นำศาสนา ที่คิดจะแยกดินแดนแล้วก็จะยึดทั้งประเทศแล้วก็ใช้ไอ้มุสลิมมาลายูเหล่านั้นซึ่งเข้าเรียนโรงเรียนปอนดาติกาแล้วล้างสมองว่าเป็นสงครามศาสนาใครไปรังแกศาสนาอิสลามลัทธิอิสลามในชายแดนใต้ คุณจะสร้างมัสยิดกี่ที่เขาให้สร้าง คุณมีสิทธิพิเศษมากมายพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าไปสร้างตำหนักทักษิณราชนิเวศให้สิทธิพิเศษมากมายมันมีสงครามตรงไหนใครห้ามไม่ให้คุณละหมาดใครห้ามไม่ให้คุณสร้างมัสยิดใครห้ามไม่ให้คุณไป นครเมกะไม่มีใครห้ามนอกจากจะไม่ห้ามเปรมติลสุรานนท์ยังออกพรบปีสองสี่ ส่งเครื่องบินไปส่งข้าราชการไปดูแลสะดวกสบายทุกอย่างมีสงครามตรงไหน แต่มันไปหลอกกันว่าเป็นสงครามจะต้องมีนักรบพระเจ้า แล้วเป็นไงครับมันก็ฆ่าทหารฆ่าผู้บริสุทธิ์ฆ่าพระขับไล่ชาวพุทธเหมือนหมูเหมือนหมามันมาจากไหนล่ะครับกันมาจากการปลุกปั่นในมัสยิด มัสยิดคืออะไรมัสยิดคือศาสนสถานเอาไว้ละหมาดแต่พวกมันเอาไว้เป็นที่ปลุกปั่นเอาไว้เป็นที่ล้างสมองเอาไว้เป็นที่ซ่องสุมอาวุธ ปลุกปั่นที่ไหนในโรงเรียนปอนอ ปลุกปั่นว่าไงปลุกปั่นให้ฆ่าคนไทยให้ยึดประเทศไทยแล้วเอา ศาสนามาเป็นเครื่องมือ อ้างว่าคนไทยเนี่ยไปรุกราน จะทำลายมุสลิม เพราะฉะนั้นเวลามันตายแต่ละคนเขาถึงให้เป็นนักรบพระเจ้าไง แล้วจะมาบอกว่าไม่เกี่ยวกับศาสนาแล้วต้นตอทั้งหมดมันมาจากไหนล่ะครับก็มาจากอัลกุรอานใช่ไหมเมื่อมาจากอัลกุรอาน ถามว่าทำไมพระอาจารย์ชาญชัยไม่ใช้เท้ากระทืบคัมภีร์ของศาสนาคริสต์คัมภีร์ไบเบิล ทำไมไม่ใช้เท้ากระทืบคัมภีร์ของฮินดู ทำไมท่านเลือกที่จะกระทืบคัมภีร์ของอัลกุรอานล่ะคิดสิ อย่าไปมองที่ปลายเหตุให้ดูต้นเหตุ ทำไมเขาไม่ทำลายคัมภีร์ไบเบิล ทำไมเขาไม่เหยียบคัมภีร์ของฮินดูทำไมเขาเหยียบคัมภีร์ของมุสลิมล่ะ ทำไมอะครับมุสลิมตอบหน่อยอยู่ดีๆเขาจะไปเหยียบเหรอ อยู่ดีๆเขาอยากจะไปกระทืบเหรอก็ขนาดมุสลิมเองยังเอาไปทิ้งเลยบางคนเอาไปเผาเลย ถ้ามันดีจริงเนี่ยเขาจะไปทำทำไม แต่ตรงนี้คือต้นตอของทุกปัญหา